ไอ้แม่งมีอยู่สองปืน ผมไล่ก่อนแล้วกัน โอเคกูยิงไม่โดน กูตาย <laughs> ไม่ยิงอะไร ทำไมไม่โดนอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โสดไหมเหรอ อ่า โสดครับผม โสดครับ จีบได้ โสดอยู่ อ่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห ไม่โดนฮะ โอ้โห ทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<laughs> เราเล่นครับ เราเล่น เราเล่น อะไรของเธอ โอ้โห ไม่โดน ยิงไม่โดนเลย กากจัง กากจังเลย ขอบคุณแล้วกัน ไปยาว
Double kill. Multi kill.
ชิมิโตโกะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Special point.
ไม่ตาย สวย โอ้โห แม่ง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้แต่ซ่าทั้งนั้นเลย โห อย่างนี้น่ารอ ได้แล้ว ตาย ไม่โดน ตายแล้ว โห มายิงใครแม่งไม่ตายเลยวะ หอเดียวหรือเปล่า เห็นแบบเอาไม่ใช่เฮียจะดูผิดตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้นี่ต้องวิ่งตัดดิ เอ้าวิ่งนู่น โอ้จบเลย ตายแล้ว น้องพี่บุกเอง ตายแล้วขาวอ่ะ เฮ้ยคู่เมคู่เม สวยน้องสวย สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวยออฟสุดยอดสวยออฟ ภาค เอ้าตายเลย ตายแล้วตายแล้ว นี่ไงกระโดดมาอย่างนี้หวานพี่สีน้อง อะไรอะออฟค้างเหรอ ตกใจตกใจ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตกใจละสิ โอ้โหมันลองนี้ สยาวซะแล้วไปตานออก ตายแล้วสักสองสักสอง ทำเลยทำเลยบ้านทำเลย ยาวพี่เหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ค่อยโอ้ไม่โดนได้ไงมันใกล้ขนาดนี้เกมแม่งกากว่ะ ตายแล้ว ตายแล้วคาเขียว ทักสามทักสาม ไม่โดน โอ้ไม่โดนได้ไง เกมกาก เอ้ยลูกหมด สวยออฟสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ซาแม่งไปยี่สิบแล้วอะ <laughs> สวยเพื่อน วิ่งไปที่เอ้าซ้าย ซากซากซากไปเลยไปเลย ไปแล้ว อืมไปโดน นี่ไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่กูนอนพอแล้วมั้ง เราก็นอบุกเขาแล้ว เอ้าเข้าล็อกพอดีเลย บุกเลย โหแม่งยิงผมโดนด้วย ตากแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เราเสียงเกมหน่อยแล้วกัน ตาย เอ้าตาลออก เอ้ยไม่โดน นี่ไงเอ้ยตาเรา โอ้โหมีโยกหลอก อ้าลูกหมดโอ้โห เหี้ย แล้วไม่ที่กูหายไว้จังอะ โอ้โห สองตัวนี้เรายิงด้วยนะเนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ซาก เอ้ยเขียวมี ยาวโอ้ไม่โดน ระยะเราไปไหน โอ้ของเขาฝั่งแดงโอเค สายของห้าละ สายเพื่อน เลย let's go โอ้ย อ้าเกือบตาย ตัวมาแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวนู้น <laughs> เอาตาย โห มาคนเดียวแปดตัว แต่ตัวเดียวผมยังยิงลำบากเลยดิ ทำไมเขาเข้ามายืนแล้วเนี่ยอ๋อ อยู่คู่ไม่ใช่เหรอ คือเข้ามายืนเหรอ เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บอกเลย เหลือ มันเขายืนอ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่โดน เดี๋ยวแล้วยาที่แก ยิงไม่ทันนะ เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห บุกแน่เขาบุกแน่ สับล่างก่อน มันจะออกตามมาตัดไหมเนี่ยแม่งเล่นรู้มากแบบนี้ เฮ้ยไม่ตายสวยเพื่อน เฮ้ยสเต็ปอะไรวะเนี่ยสเต็ปไม้ยอกไกลไปนี่ระยะล็อก เออไม่โดน เฮลมีพลีดโอ้โห
Headshot.
โอ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โห เออ โอ้โหเขาดักเก่งจังวะ
Double kill.
เออไม่ตายด้วยเนี่ย เออโดนเว้ย
Double kill.
มันจะไปโดนซะแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่มีห้องนะครับอย่าโกรธผมนะฮะ โอ้โหรู้มากจังวะเฮีย เดี๋ยวมันออกตามมายิงแน่เลย <laughs> จะได้เป็ดยิงอีก อืม เอ้ยเอาวะ ตานอกพ่อหนุ่ม เอ้ยเอาวะ ตาเราตาเราโอ้โหยังไม่โดน มาแล้วเพื่อนมาแล้ว สวยเพื่อนสวยสวยสวย เอ้ยสวยเพื่อน สวย อืมเพื่อนเกือบแล้ว ขวาขวา อะไรเนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สองตัวล่างไม่เล่น ใช่ก็มายืนอ่ะ ดูดิ ทำไงได้ ทำอะไรได้บ้าง มันเล่นอยู่หกคนเลยตอนเนี้ย ไม่ดักผม
Special point. Double kill. Multi kill. Special force.
โอ้โห ต้องรอเพื่อนวะ <laughs> รู้หมดแล้วอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่ออกซ้ายมันอยู่ผมออกฝั่งไหนกันแน่วะ มันเดาหวยเลยเนี่ย เจาะเลขไหน มันชอบมา มันมายืนเพื่ออะไรอ่ะ โหโดนเท้า กูโดนอะไรเนี่ย ฮะ อ้าวยิงเหรอ แล้วเขาไม่รู้เหรอว่าที่ผมบุกไป อ๋อ เขาไม่เห็นผมเหรอวะ เจ็บซ่าแล้วนะ เอ้ย เอาวะ ไม่เอาให้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ของเขาก็ไม่เล่นเหมือนกันนะ ของเราก็ไม่เล่น เออ ต่างคนต่างไม่เล่น บรรลัยละ ขอเดี่ยววะ พี่นอนตะกี้ โอ้ย โห ลุงนี้ขึ้นมาซับเพื่อนดีกว่าวะ โอ้ย ไม่โดน โอ้ย ไม่โดน ว้าย โอ้ย โดนได้ไงวะ ไอ้แค่โดนแขนเนี่ยเลย
Special point.
ตาย มาเหรอ ไปเลยเพื่อน ไปเลย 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 แต่พยายามเขาละ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะ เล็งตรงขนาดนี้เกมบอกไม่โดนเลยเชื่อ ลูกอ่ะ โอ้โห อ๋ออย่าเพิ่ง เอ้า ต้องไปโดนไอ้นางสีดาเฉย
Double kill.
พวกเราต่อยังวะ พวกเราอยู่อะ อ้าวเฮีย โอ้โห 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 <laughs> มือแข็งยังไม่โดน โอ้ เป็นไม่ ฟ้าเรายังอยู่อยู่
ทีมของคุณพ่าย
<sighs> เอาวะไอ้ไว้ยิงไปหนึ่งแล้ววะ ไม่เห็นใครเลยนะจริงๆ โอ้มันปลุกไปตายตลอดเลยอ่ะ เออเอาดิ
Double kill.
สามตัวสามตัว มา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  เดี๋ยวตัวหนึ่งไฟฟ้าน่าจะตัวหนึ่งมั้ง เอ้า เชี่ยย่องมาทางยาวตอนไหนเนี่ย
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห แม่งยิงไม่โดน เพื่อนมันอยู่ตรงถังอ่ะ สวยเพื่อนสวยสวย ทองหลังพาเลยปิดทองหลังพาเลย โอ้โหแม่งเอ้ย ไหนอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันต่อยได้ไหมอย่างเงี้ย โอ้ได้เขียว โอ้ได้ฟ้าโอ้ เฮ้ยตัวเปล่าเฮ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โห
Double kill.
โดนวะ เอาวะ ห้าเหรอ
Slash.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ